ครับก็ ตรงไปสมุทรสาครครับ กำลังสร้างอยู่ แยกดาวคะนองครับนี่นะโรงพยาบาล บางประกอบ9ครับเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย อีก10 ปีได้ทำงานโอ้ยได้เปิดกิจการเดินรถครับ <laughs> นี่กำลังเต้าหม้อกำลังตั้งเทเลอร์อยู่ครับ พวกเครื่องจักรอยู่ข้างบน
มันมี
เสาเป็นร้อยเสาครับเนี่ยกำลังสร้างอยู่ครับ เสร็จประมาณปี78ครับ 78
โอ้โห
<laughs> นี่ครับเสาเต้าหม้อเป็น200เสาครับ สร้างไปถึงสมุทรสาคร มหาไซนะครับมหาไซ นี่คือการผลงานของ ประเทศไทยครับความเจริญก้าวหน้าเข้ามาครับ ใครๆก็อยากเข้ามาดูครับนี่คือการเจริญของประเทศไทยครับ กำลังสร้างอยู่ครับรถก็เยอะรถก็ติดครับวันอาทิตย์ ไม่ติดเท่าไหร่ครับตอนนี้ลง
เสามอเนี่ย
แถ วบางหม้อ บางมด <laughs> บางหม้อ <laughs> ดูสิครับเสา ต้อหม้อเป็นพันเสานะครับเป็นร้อยเสาแล้วครับ นี่คือความเจริญเข้าเมืองกรุงครับ นี่แหละคือเมืองกรุง ทางด่วน ไป เพชรบุรีครับราชบุรี สมุทรสาครครับนี่คืออีก10 ปีข้างหน้าเจริญครับ กำลังสร้างอยู่ครับ เสาต่อหม้อเป็นพันเสาครับ นี่คือความเจริญเข้าเมืองกรุงครับ มีแต่ลูกหลานเหลนโหลนจะได้ดูครับอนาคตข้างหน้าครับไม่รู้ รถ เยอะก็เยอะนะครับแต่เป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์รถติดครับแต่วันนี้คือวันเสาร์ครับ วันที่30 กันยายน พ.ศ. 2566 ครับเดือน 9ครับ กินข้าวสากมาเที่ยวกรุงเทพครับ <laughs> กินข้าวสาก อะไรนะข้าวสากคนไทยก็ไม่รู้เรื่องนะข้าวสากครับ <laughs> รู้แต่คนอีสานครับ เข้าถึงเขตบางมดแล้วครับ เขตบางมด
โอ้ยาวยาว
เส้นพระราม 2ครับ นี่คือโรงพยาบาลบางมดครับโรงพยาบาลบางมด
เรา
ตรงไปก็ สมแดสมดำครับ บางบอนเลี้ยวขวาครับ <laughs> อย่างเติม
เปิดเพลงส่วนกันไปตัวทีบตัวแดนแล้วเหรอ
<laughs> นี่ครับเมืองกรุงคือเมืองศรีวิไลครับเมืองระดับคนรวยเขาอยู่ครับพวกเศรษฐี ระดับพันร้อยล้านพัน แสนล้านครับ เราเป็นแรงงานของใจครับก็ทำงานไปเรื่อยๆครับแรงงานของใจ เป็นแฟนคนจนครับเป็นแฟนคนจน ยาใจคนจนครับต้อง ขายแรงแต่งงานครับ
Miss Senegal, Senegal, Senegal.
นี่ครับเต้าหม้อกำลังซี่เจอเรอจ้าด้าเหมือนงามยังกระติกครับ นี่แหละเมืองกรุง เมืองเจริญเข้ามาแล้วครับใกล้ตัวแล้วครับพระรามสองเส้นพระรามสอง เจริญจะรถติดครับ อีก10 ปีก็เจริญครับ นี่เสาเต้าหม้อสูงประมาณ30 เมตร40 เมตรครับ กำลังเป็นงามยากติกยักษ์นะครับงามยักษ์เลยครับยากติกยักษ์ <laughs> ยิงกี่คนก็ยิงไม่ได้ครับต้องใช้แรงรถเครนอย่างเดียว รถเครนยก
No Miss Senegal, Senegal, Senegal.
เส้นพระรามสองครับกำลังก่อสร้างครับ ถ้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ไม่ต้องมานะครับเว้นไปทางอื่นนะครับอันตรายครับเส้นนี้ มันเคยมี คานถล่ม เมื่อ 4-5 เดือนที่แล้วครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ไม่จำเป็นไม่ต้องเข้ามานะครับ <laughs> เพราะว่ามันอันตรายครับเขตก่อสร้างครับ ตรงไปกับกาญจนาภิเษกสมุทรสาครเพชรบุรีครับสมุทรสาคร ราชบุรีครับ นี่แหละครับเมืองความเจริญของประเทศไทยครับ เมืองคนรวยครับเราจะอยู่ที่ไหนก็ ประเทศไหนก็เข้าได้หมดครับแต่ว่าคนไทยไปต่างประเทศโดนจับกลับคืนมาครับ <laughs> แต่ คนไทยเราถ้าเดินทางไปต่างประเทศก็ ไม่มีวีซ่าพาสปอร์ตก็ส่งกลับประเทศไทยครับแต่คนประเทศอื่นเขามาเขาอยู่ได้เป็นปี20 ปี30 ปีครับแต่คนไทยไปอยู่ประเทศนอก ไปอยู่ได้เดือนเดียวส่งกลับแล้วครับ
อยากมาเซ็นทรัลบ้าง
ประเทศไทยคือมีพระเจ้าอยู่หัวครับ เมืองเสรีเตรียเวทครับ โอ้โหว้าวถึงไหนว้าวถึง ตำรวจ เป็นเมืองเปิดครับเมืองเปิดเมืองพุทธครับเป็นเมืองพุทธศาสนาพุทธเป็นคน มีคนเป็นคนใจบุญครับ ประเทศไหนก็เข้ามาได้หมดครับ เป็นเมืองพุทธครับศาสนาพุทธครับ
หนูจะนั่งหันไปทางนี้ก็วิวมันดี
<laughs> เป็นเมืองมีพระเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่ร.1ถึงร.10ครับ มีพระเจ้าอยู่หัวปกครองประเทศไทยครับ ประเทศไหนเข้ามาประเทศไทยรับได้หมดครับ มาลงทุนที่ประเทศไทยรวยอย่างเดียวครับ คนไทยได้หน้าฝรั่งมันค่าได้เงินครับครับผม ดูครับประเทศไทยครับนี่ความเจริญเข้ามาครับ จบแล้วครับจบแล้วแค่นี้นะครับ
จากนาทีอยู่เลย20 นาทีนะ
เมียนละคือ
ลองดูสิกี่นาที